เรียนพากิน
สวัสดีครับผมต้นแอมเมลนะครับมือกลองวงที่ในปีครับผมวันนี้คุณอยู่กับชามเหลืองเฉพาะกิจครับช่วงเกรียน-พากินครับวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านอาหารหนึ่งร้าน ซึ่งเป็นร้านของนักร้องนำวง SAY O SIN ก็คือพี่ตูนของเรานั่นเองพี่ตูนชามเหลืองของเรา ซึ่งร้านอาหารของพี่ตูนครับมีชื่อร้านว่าบ้านกลางซอยครับวันนี้พี่เขาชวนมากิน วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าอาหารของบ้านพี่ตูนเนี่ยจะอร่อยจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า ติดตาม ไปกับผมดีกว่า ครับผมขณะนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของร้านบ้านกลางซอยนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารของพี่ตูน SAY O SIN ของเรานี่เองครับดูจากร้านครับวันนี้เขาก็มีแขกเหมือนกันดูจากสภาพหน้าร้านครับ ผมชอบร้านของพี่เขามากร้านพี่เขาดูย้อนยุคดี ครับซึ่งวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาเดี๋ยวเราไปตามหาพี่เขาดีกว่าไม่รู้หายไปไหน ครับขณะนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วพี่ตูน SAY O SIN รุ่นพี่ของเราเองวันนี้เราจะมาสืบประวัติพี่เขาประวัติร้านนะ
ช่วงเกรียนเธอ
เราจะมาถามเกี่ยวกับพี่ตูนเรื่องประวัติของร้านดีกว่าครับ คือร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับร้านบ้านกลางซอยเนี่ยแล้วมีประวัติความเป็นมายังไงครับ
ประมาณเท่าอายุผม 22 ปี
อืม
ก็ ตอนแรกคุณพ่อก็เปิดร้านที่กรุงเทพแล้วก็ พอดีก็มันมีปัญหานิดหน่อยก็เลย กลับมาเปิดที่บ้านตัวเองเลย
ครับ
ก็ใช้พื้นที่ในบ้านนี่แหละก็ตัวร้านก็คืออยู่ในบ้านนะครับ อยู่ทางฝั่งหลังบ้าน ก็ครับเริ่มตรงที่คุณพ่ออยากมาเปิดร้านของตัวเองแล้วก็เริ่มทำกันก็ตอนแรกก็เหมือนร้านทั่วไปก็ มี เด็กเสิร์ฟมี จนเหลือตอนนี้เหลือแค่ผมพ่อแม่แล้วก็น้องแต่ถ้าเวลาผมอยู่กรุงเทพเนี่ยก็เหลือแค่คุณพ่อกับคุณแม่
แล้วคือในส่วนนี้นี่ตรงนี้นี่เมื่อก่อนนี่คือเป็นส่วนไหนมาก่อนของบ้านครับ
ตรงนี้แต่ก่อนเป็นเหมือนฟาร์มเป็นเหมือนเล้าไก่อะไรเพราะบ้านแต่ก่อนผมเป็นฟาร์มไง เป็นฟาร์มก่อนเป็นไก่เป็นผักเป็นปลาอะไรเหมือนฟาร์มพวกฟาร์มที่เขาเพาะทั่วไป
ก็เมื่อกี้เราก็พูดถึงเรื่องพนักงานไปแล้วเนาะว่าคนส่วนใหญ่พนักงานที่นี่จะเป็นครอบครัวใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ครอบครัว ครอบครัวทำกันเอง
แล้วถ้าวันไหนลูกค้าเยอะนี่ไหวเหรอครับ
ก็ช่วยๆกันครับก็โอเคก็อาจจะยุ่งหน่อยนะแต่ ก็สนุกดีครับมันเป็นสิ่งที่เรารักอะ
target ของร้านเนี่ยครับที่ตั้งไว้นี่คืออะไรยังไง target
target คือทุกเพศทุกวัยครับเพราะว่าตั้งแต่ เด็กตัวเล็กๆวัยรุ่นผู้ใหญ่จนถึงคนมีอายุเรามีอาหารตั้งแต่ อาหารที่เด็กตัวเล็กๆที่เขากินอะไรแบบอาจจะลำบากหน่อยก็ มีตั้งแต่ตรงนั้นแล้วไปวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่หน่อย
คือมีให้เลือกครบวัยเลยว่างั้น
ใช่ครบวัยเลย ก็
ถ้าคือว่าผมเอาลูกผมมาอย่างนี้ลูกผมเด็กอยู่ก็
ได้
มีให้
นี่คุณมีลูกแล้วใช่ไหม
ยังไม่มีหาแม่ยังไม่เจอ
<laughs> ก็นะครับ ถ้าส่วน ก็เป็นอาหารทั่วไปแล้วก็ส่วนเหล้าเบียร์ก็มีเหล้าเบียร์ น้ำอัดลมหรือว่าน้ำผลไม้ก็เป็นตามที่พี่บอกครับ
ก็ตามใจสิ่งนักดื่ม
ก็ทุกเพศทุกวัย ใช่
ด้วยนะฮะ ส่วน moment ในการทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้สำคัญครับคือเราต้องรักมันครับ
อืม
คือเหมือนเวลาเราไปสมมติอ่ะเหมือนคุณต้นไปแอบชอบสาวไปรักสาวใช่ไหม
อ่า ใช่
เราก็ทำได้เต็มที่ทำอะไรก็ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยทำงานเหมือนกัน
ครับ
สมมติเรารักดนตรีเหมือนพวกเราทำอยู่เนี่ยก็เราไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยก็ทำไปมีความสุขเหมือนกันร้านนี้ครับ ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความรักมันแล้วมันจะออกมาดีครับ
ครับผม พูดถึงในเรื่องบรรยากาศร้านเนี่ยชอบมากเลยตรงภายในร้านเนี่ยเพราะบรรยากาศนี่ดู ย้อนยุคดูเรโทรเลยนะครับเนี่ยมีหนังสือเก่าๆมีเครื่องเล่นเพลงเครื่องเสียงอะไรเก่าๆแผ่นเพลงเก่าๆเนี่ยครับคือคิดยังไงถึง ทำร้านออกมาเป็นสไตล์แนวอย่างนี้ครับ
ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับเอาจริงๆเลยนะ ความชอบครับ ความเห็นแก่ตัวแล้วชอบไหนก็เอาแบบนั้นอย่างมุมที่คุณเห็นแต่ละมุมนี่คือจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม
เปลี่ยนทุกๆ3 เดือน
อืม
อยากเอาอะไรไว้ตรงไหนก็จับไว้ตรงนั้น
คือเปลี่ยนตลอด
แล้วแต่ ใช่จะได้เวลาลูกค้าเข้ามาจะได้แบบไม่เบื่อเฮ้ยมันจะได้มี moment อะไรที่มันแบบแปลกใหม่หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าร้านเปิดมา20
อ๋อ
กว่าปีละมันก็
แล้วบางครั้งนี่ก็ขอโทษนะครับบางครั้งนี่เห็นแบบของเก่าๆนี่เป็นของคุณพ่อพี่ตูนหมดเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่คุณปู่คุณพ่อละเก่าเก็บส่วนมากของเก่าจริงหนังสือนี้ ประมาณ30 กว่าปีได้นะครับเห็นเรียงที่เก่าๆทั้งนั้นเลย
บางครั้งก็เห็นมีเหล้าโบราณนะ
ใช่ใช่ใช่
เหล้าขวดใหญ่ๆหาดูยากนะฮะ
นั้น 30-40 กว่าปี
สำหรับตอนนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งก็คือเหมือนเป็นจุดเด่นของร้านเลย
ใช่ก็มีหลายๆอย่าง
คือร้านของพี่นี่จะสื่อมาเหมือนว่าประมาณว่ามาเป็นครอบครัวอยู่กินกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้ประมาณนี้บ้านกลางซอยเนาะ
ก็ด้วยหลายๆอย่าง
และอยากรู้ที่มาของชื่อบ้านกลางซอยเนี่ยเพราะอะไรถึงตั้งชื่อว่าบ้านกลางซอย
เอาจริงเราเล่นนะครับ
เอาจริงๆสิครับ
มันอยู่กลางซอย
ผมไม่เคยตลกผมไม่เคยเล่น
มันอยู่กลางซอยครับ
ครับ
ก็ตอนแรกก็คิดเยอะนะครับว่าชื่อเอาชื่ออะไรดีเพราะว่าพวกนี้มันต้องจดสิทธิบัตรไงว่า
อืม อืม
ชื่อร้านยังไงก็
อืม
บ้านอยู่กลางซอย
อืม
บ้านกลางซอย
ก็เป็นกลายเป็นชื่อร้านบ้านกลางซอย
บ้านกลางซอยเลยติดหู
ง่ายๆง่ายๆนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่กลางซอยก็ตั้งชื่อว่าร้านบ้านกลางซอย
ง่ายๆ
อยากจะฝากอะไรถึง ลูกค้าที่สนใจอะไรอย่างนี้ไหมมีเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่อะไรอย่างนี้ไหมเผื่อแบบจะมาทานแต่มาไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคก็ ร้านเปิดตั้งแต่11 โมงถึง5 ทุ่มแต่ถ้าสมมติ แต่จริงๆถ้าคุณมาเนี่ยเราก็เปิดให้คุณได้ตลอดแล้วก็เหมือนกันถ้าคุณถึงมันจะเลย5 ทุ่มไปแล้วแต่คุณยังไม่กลับเราก็ยัง เปิดอยู่ก็แล้วก็ ส่วนที่อยู่นะครับตามด้านล่างนี้นะครับก็184ครับหมู่1ครับตำบลต้นธงอำเภอเมืองครับจังหวัดลำพูนแล้วก็ ทางเข้าหาง่ายครับ รู้จักโรงพยาบาลลำพูนนะครับ ไม่รู้จักเหรอฮะใส่หัวด้วยตากล้องใส่หัว โอ <laughs> เคครับ ไปที่โรงพยาบาลลำพูนใช่ไหมครับข้างๆโรงพยาบาลลำพูนเนี่ยจะมีวัดจามเทวีอยู่โอเคครับแล้วก็ซอยข้างวัดจามเทวีมีซอยเดียวเลยซอย9ตรงเข้ามาเลยครับตรงเข้ามาประมาณ150เมตรถึง200เมตรเห็นป้ายทางขวาบ้านก็ซอยเลี้ยวเข้ามาเลยครับพยักหน้าด้วยนะ หาง่ายมากครับ แล้วก็ส่วนเบอร์โทรศัพท์ทางร้านก็053ครับ561307ตามข้างล่างนี่เลยนะครับ
ช่วงเกรียนกิน
ครับผมขณะนี้เราอยู่ที่ร้านบ้านกลางซอยนะครับซึ่งเป็นร้านของพี่ตูนเรานี่ครับเจ้าของร้านนั่งหน้าเราอยู่นี่ เจ้าของร้าน ซึ่งในบางเมนูนะครับมันมีอาหารบางอย่างที่ผมไม่สามารถกินได้นั่นคืออาหารทะเลผมก็เลยให้นักชิม ตัวยงของเรานะครับได้แก่พี่เอเอ็กซิกับปิ้นออฟเซลซินครับน้องเต้ยไบอันนะฮะ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องอาหารเราดีกว่า พี่ตูนครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือขึ้นชื่อของร้านใช่ไหมครับ
อย่างที่บอกเทปที่แล้วครับก็คือ ที่นี่มันอร่อยทุกอย่างเหมือนที่ผมบอกก็คือผมก็เลยแรนดอมออกมาเลย
ก็ทำไมไม่เอามาทุกอย่างเลยล่ะครับ
ก็ผมจนพอดีฮะ
จนพอดีด้วย
เกือบหมื่นนะฮะ โอเคก็ผมก็เลยแรนดอมมา
นี่ครับพี่ตูนขออนุญาตดูหน้าแต่ละคน
นายไม่เมาใช่ไหม ฉันก็ไม่เมา
โอเคครับอย่างแรกเป็น
ครับอย่างแรกครับนะครับกล้องจับมาตรงนี้นะครับอย่างแรกครับจานแรก
ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบครับ
ไข่เยี่ยวม้า
ครับมัน
เยี่ยวม้ากินได้เหรอ
ได้ครับ
อ่ะ ผมขออนุญาตชิมก่อนนะอย่างแรก
น่าจะตักให้เขาเลยครับ
เพราไข่เยี่ยวม้านะครับ ผมขอชิมเลยนะฮะ
คุณเอาในนี้เลยฮะ
ครับ
มันไปเฮียไง มันไปเฮียไงแล้วแบบลักสูตรไหว ลักสูตรแบบแย่
มัน
มันใช่แล้วแหละ
พูดยังไงอ่ะมัน
20,000 ปลาย20,000 ปลายแล้วแบบ
ให้อารมณ์แบบว่า กินกะเพราอ่ะกะเพราหมูอ่ะแต่มันมีไข่เยี่ยวม้าด้วย
วอไปวิไล
มาก
ไปแดงนี่แบบตำนาน
ไข่เยี่ยวม้าเนี่ย แป้งทอดด้วยใช่ปะ มันแบบให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งอร่อยมากไม่เชื่อตากล้องชิมเลยตากล้องชิม นะ อร่อย อร่อยนะครับ อร่อยมากเลยจริงๆนะครับ อร่อยจริงๆเนื้อกะเพราไก่
กะเพราไก่ชี้ฟ้าเลย
ครับต่อไปครับเมนูต่อไปครับ
โอเคครับอย่างต่อไปเป็นหมูผัดซอสครับ หมูผัดซอสนี่ก็ทางร้านก็จะมีซอสเป็นพิเศษครับก็สูตรไม่บอกครับถ้าอยากมาทานเดี๋ยวมาที่ร้านเดี๋ยวผมสอนทำให้ โอเคครับลองชิมกันดีกว่า
ถ้าเป็นลูกศิษย์ผู้หญิงนี่จะกรณีพิเศษหรือเปล่า
อ๋อสอนเลยครับสอนผู้ชายไม่สอน
สอนเลยนะ เอาไม่สอนสอนผู้หญิงด้วย
ไม่สอนสอนผู้หญิง
ขอบคุณมาก
โอเคหมูผัดซอส
นะครับ หมูผัดซอสนะครับ ขออนุญาตกินแบบไม่สุภาพไปแล้วกันนะพอดี hardcore นะ นี่เลย พุ่งตรงเลย ชอบมาก
มันเย็นนะครับ
ไม่ร้อน มันให้อารมณ์เหมือนว่า เหมือนเรากินผัดพริกหยวกอยู่แต่มันไม่ใช่ผัดพริกหยวกมันเหมือน มีทั้งผัดพริกหยวกมีแกงเขียวหวานมีอะไรหลายๆอย่างรวมกันนะสำหรับผมนะมันอร่อย
หมูเป็นไงนุ่มไหมครับ
หมูนุ่มมากนะครับดูลักษณะของเนื้อหมูนะครับหมูมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับถ้าหมูที่อื่นเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวแต่นี่คือแบบ มันเข้าไปในปากมันเหมือนแค่ละลายในปาก
อะไรครับพี่ตูน อันนี้ต้มแซ่บปลาครับแล้วก็ใส่หมูเด้งแล้วก็ เครื่องเคียงปกติทั่วไปที่เป็นต้มยำ แต่จะซูมมากครับเห็นสิวฮะ
สูตรนี่ไม่บอกใช่ไหมเราต้องชิมก่อน
ไม่บอก
เนื้อปลานี่จะเป็นหั่นพอดีคำนะฮะสวยมาก รสชาติของเครื่องเทศอะไรมัน
พูดดังๆหน่อย
มันลงตัว มันลงตัวนะแบบ ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยผมว่าได้นะจริงๆอร่อย เนี่ยอันนี้ขนาดยังมาไม่ครบนะ3อย่างอร่อยมากจริงๆเลยนะ นี่อะไรครับ
อันนี้เป็นยำ รวมทะเลครับก็มีหมูเด้งมีกุ้งมีปลาหมึกมีพวกของทะเลทั่วไปซึ่งคุณต้นในที่ไหนกันไหนเขา
กินไม่ได้
ผมกินได้
ก็เลยต้องยกยอดให้แก๊งไบอันนะครับ
นี่เป็นหน้าที่ของพี่เต้ยของเรานะครับผม
ลองชิม
คำเดียวนี่ไม่รู้นะผมว่าไม่รู้ ว่ามันยังไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปดูตัวผมกินน้ำ
มันยังไม่ได้นะ
ผมว่าพี่เต้ยเอาข้าวสวยมาแดกเลยนะครับ
โอ้อร่อยฮะ เป็นยำที่ลงตัว เปรี้ยวหวานเค็มมันเผ็ด
ซึ่งเสียดายนะครับที่ว่า ผมกินอาหารทะเลไม่ได้แต่ว่าแค่เห็นข้างนอกก็รู้ละว่าอร่อยนะฮะ และ
ผมยังไม่รู้นะว่ามันอร่อยหรือเปล่านะ
ตอนนี้ผมก็ขอ
ต้องชิมอีกครั้งนึงแล้วล่ะ
เรื่องของเองเหอะ
เด็ดมาก เมนูนี้แนะนำจริงครับผม
ครับผม
ผมว่าผมยังไม่รู้นะต้องชิมอีกครั้งแล้วล่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการ
เราก็ได้รู้จักเกี่ยวกับประวัติและก็เมนูอาหารต่างๆ ซึ่งผม
คร่าว
ยอมรับว่าร้านอาหาร พี่ตูนนี่ก็ผมชอบนะบรรยากาศเรโทรดี ย้อนยุคผมชอบมาก แล้วก็อาหารถูกปากผมมากด้วย สำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ก็ ต้องขอบคุณร้านอาหารบ้านกลางซอย แล้วก็ขอบคุณพี่ตูนเซลซินด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสมาได้มาชิมอาหารได้มานั่งพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าคราวหน้าคงจะได้มาถ่ายทำที่นี่อีกนะฮะเพราะว่าเมนูนี้ยังเป็นแค่บางส่วนนะครับท่านผู้ชมยังเป็นแค่ส่วนเล็กๆนะครับ ที่จริงมีมากกว่านี้อีก แต่เรายังกินไม่หมด สงสัยคงต้องมากินให้หมดก่อน <laughs> ครับ
ๆไม่เปลี่ยนแล้วกันเดี๋ยวผมฝากอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราที่YouTube แล้วก็ Facebook ก็ ใน YouTube ก็ YouTube แล้วก็ / CharmLuangStudio นะครับ CharmLuang นะครับตามอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ YouTube นะครับชามเหลือง Channel แล้วก็ส่วนใน Facebook ก็พิมพ์ไปว่า Facebook / CharmLuangStudio ภาษาไทยนะครับชอช้างสระอารอเรือ กลันมอม้าหอรอเอิงเหลือง CharmLuangStudio นะครับโอเคแล้วเจอกันนะครับ
ครับผมก่อนจากกันนะครับ ติดตามข่าวสารพวกเราได้นะครับ ตามที่พี่ตูนบอกนะครับ Facebook / ชามเหลืองนะฮะซึ่ง ก็จะมีรายการต่างๆ จะมีการอัปเดตเคลื่อนไหวของสตูดิโอนี้ตลอดสตูดิโอเขาดีจริงๆนะพูดจริงเลยเพลงเขาคุณภาพมากเลยนะทุกเพลงแต่ละเพลงนะฮะ
พยักหน้าพยักหน้าด้วย
ครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ CharmLuangStudiO พิเศษภาคเกียน พากินนะครับ ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขเนาะพี่นะอวยพรพี่ตูนด้วยอวยพรทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุข ขอให้ ทุกโศกโรคภัยอะไรต่างๆ หายไปกับปีเก่า แล้วก็มีปีใหม่ มีแต่โชคเข้ามานะครับ ก็พบกันเทปหน้าแล้วกัน ซึ่งเราจะพาไปเกียนกันที่ไหนก็ เตรียมติดตามได้แน่นอนครับ ผมต้นแอมเมลครับ กับพี่ตูน
เซียซินครับ
เซโอซินครับผม เจอกันเทปหน้าครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
คือพลัง คือความหวังให้ฉันก้าวไป ก็เธอคือหัวใจ คือต้นไม้ และลำธาร เดินต่อไป